สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะครับ วันที่ 8 นะครับ มกราคม 2565 นะครับ ก็ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมบ้านนนท์นะครับนนท์มาโคนี่นะครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้เป็นโอกาสนะครับ ได้เข้ามา อัปเดตหน้างานของเดอะมาร์โคนี่อีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ผมใจกลางเมืองระยองนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการนะครับเดอะมาร์โคนี เมอริโต้นะครับเดอะมาร์โคนีเมอริโต้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นพื้นที่ งานที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ตอนนี้กำลังเริ่มงานโครงสร้างนะครับ เป็นงานรากฐานนะครับ ผมทำเป็นตัว ฐานแผ่นะครับ footing แล้วก็เตรียมแบบเข้าแบบทำตอม่อนะครับตัวนี้นะครับ ก็วันนี้เข้ามาอัปเดตแล้วก็ตรวจสอบหน้างานกันนะครับ ขั้นตอนของงานรากฐานนะครับตัวนี้ นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ก็เดี๋ยวไลฟ์สดนะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆของตัวที่ตั้งของโครงการเรานะครับแล้วเดี๋ยวพาไปชมหน้างานสักเล็กน้อยนะครับผมก็ โครงการเดอะมาร์โคนี่นะครับมอริโต้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองระยองอยู่โซนโขดหินนะครับโซนวัดโขดหินนะครับ ผมก็จากจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จากที่ตั้งโครงการเนี่ยรัศมีตรงนี้เนี่ยห่างจากวัดโขดหินประมาณ2กิโลเมตรไม่เกินนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนสุขุมวิทนะครับ ที่เข้าตัวเมืองระยองเองเนี่ยที่เป็นถนนหลักของตัวเมืองระยองเองประมาณไม่เกิน1กิโลเมตรนะครับ ก็เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ ถ้ามาจากสุขุมวิทเลยเนี่ย สุขุมวิทนะครับ วิ่งสุขุมวิทถ้าเกิดมาจากทางมาบตาพุดนะครับ ผ่านแยกเนินสำลีมา จะเข้าทางเจอสีวัดโขดหินนะครับเลี้ยวเข้าทางวัดโขดหินก็ได้นะครับ ผมเข้าทางตลาดแพรวดาว ก็ได้นะครับ แล้วก็วิ่งเลยมานิดนึงจะเป็นสุขุมวิท59นะครับ ตรงปั๊มเคาเทคนะครับ ก็สามารถเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงหมู่บ้านดวงตะวันอีกนิดนึงนะครับ ก็เข้ามาก็จะถึงโครงการเราเลยนะครับ เดินทางอยู่ตรงจากระยะตรงสุขุมวิทตรงนี้ประมาณไม่เกิน700 เมตรนะครับ ผมส่วนถ้าวิ่งเลยจากปั๊มเคาเทคมาอีกนิดนึง ก็จะเจอสุขุมวิท57นะครับ ตรงเข้าตรง หมู่บ้านในลีรัตก็ได้นะครับ ตรงนั้นนะครับ วิ่งตรงเข้ามาก็จะรู้ถนนเส้นตัดเข้ามาเราก็จะเจอโครงการเราเลยนะครับ ชุมชนโขดหิน พัฒนาตรงนี้นะครับ ผมก็ ถือว่าทำเลดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เดินทางได้หลายเส้นทางนะครับ จากจุดนี้เองเนี่ย ห่างจากถนนของตัวขนส่งใหม่ระยองนะครับ เพียงประมาณ2กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดินทางออกถนนเส้น36ก็อยู่ประมาณสัก3กิโลเมตรนะครับ ก็เข้าออกได้หลายเส้นทางเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็เดินทางสะดวก ใจกลางเมืองระยอง แล้วก็บรรยากาศนะครับ ที่สำคัญบรรยากาศนะบริเวณที่ตั้งโครงการเรานะตอนนี้นะครับ เงียบสงบนะครับ ไม่แออัดนะครับ ไม่มี ชุมชนที่หนาแน่นครับรถเข้าออกสะดวกนะครับเป็นธรรมชาติเงียบสงบแบบนี้เลยนะครับนะฮะก็อยู่กันแบบเงียบๆแบบนี้เลยบรรยากาศดีมากนะครับก็เดี๋ยว พาทุกท่านไปชมโครงการที่กำลังก่อสร้างนะในพื้นที่กันสักเล็กน้อยนะครับเดอะมาร์โคนีเมอริโต้นะครับบ้านเดี่ยวนะครับใจกลางเมืองระยองโซนโขดหินนะครับผมราคาไม่แพงนะครับราคาเบาๆเป็นถือว่าเป็นทำเลทอง นะครับของเมืองระยองในปัจจุบันเลยก็ได้เพราะว่า ตัวบ้านแล้วก็ตัวที่ดินในบริเวณนี้เนี่ยค่อนข้างสูงมากแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ถ้าลูกค้า หรือบุคคลที่ท่านใดที่สนใจกำลังหาซื้อบ้านในโซนใกล้ตัวเมืองระยองเดินทางสะดวกอยู่ใกล้ธรรมชาตินะครับเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับใกล้โรงเรียนวัดห้างสรรพสินค้าแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเหมราชนิคมเอเชียหรือว่าอาจจะแยกออกไปทางมาบข่าตรงนี้ก็ได้นะครับก็เชิญเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเราอยู่ตอนนี้ก็เฟสหนึ่งนะครับเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วกำลังเริ่มงานรากฐานอยู่เฟสแรกมีทั้งหมด8หลังนะครับ ก็ เราจะเริ่มเปิด presale ประมาณช่วง กลางเดือนมกราถึง ปลายเดือนกุมภานะครับจะมี presale นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับให้กับลูกค้าก็เดี๋ยวจะนำเสนอต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวพาชมบรรยากาศของรอบๆโครงการแล้วก็หน้างานนะครับ โอเคนะครับก็เบื้องต้นนะครับ ถนนที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็นถนนที่มาจากนะครับเข้ามาทางจากสุขุมวิทนะครับแล้วก็ตรงป้ายนู้นจะเห็นเป็นป้ายแดงๆเดี๋ยวผมจะซูมให้นิดหนึ่ง ซูมได้นะฮะตรงนี้นะป้ายตรงนั้นเป็นป้ายของศูนย์โตโยต้านะครับโตโยต้าที่อยู่ติดถนนสุขุมวิทนะครับตรงสุขุมวิทนะครับตรงโซนของหมู่บ้านในลินรัตน์นะครับก็ห่างจากจุดนี้เองประมาณไม่เกิน700 เมตรนะครับก็ถ้า ขับรถเองเนี่ยประมาณ5นาทีนะครับถึงสุขุมวิทเลยนะครับถ้าตรงไปตรงสุดแยกตรงนั้นเลี้ยวขวาจะออกทางหมู่บ้าน ดวงตะวันนะครับแล้วก็ไปออกทางปั๊มเข้าเทคนะครับผมถ้าเลี้ยวซ้ายวิ่งไปเนี่ยก็จะเป็นสุขุมวิท57นะครับเลี้ยวซ้ายไปมาสัก100 เมตรนะเห็นอยู่ตึกอยู่ตรงนู้นนะฮะก็เลี้ยวขวาออกสุขุมวิทได้เลยนะครับหรือถ้าวิ่งอ้อมไปตรงไปเรื่อยๆนะครับก็จะออกไปทางขนส่งใหม่ระยองได้เลยนะครับบริเวณนี้นะครับถนนของโครงการนะครับตรงนี้เป็นถนนเทศบาลเป็นทางสาธารณะนะครับก็ตอนนี้เองทางเทศบาลเองก็มีการที่ กำลังพัฒนานะครับทำท่อระบายน้ำให้ใหม่ด้านข้างตรงนี้นะครับเพิ่มขนาดท่อระบายน้ำนะครับ ตรงนี้ให้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเทคอนกรีตเทตัวพื้นถนนใหม่นะครับเป็นยางมะตอยนะครับตรงเส้นทางนี้จนถึง เทจนถึงไหนนะครับเทจนถึงนี่เลยฮะหน้าบริเวณโครงการของเราตรงนี้ นะครับที่กำลังจะเริ่มสร้างตรงนี้นะฮะตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับผม นะครับถึงหน้าโครงการเราเลยนะครับผมสะดวกนะครับ ก็ถนนตรงนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำนะครับกรณีฝนตกน้ำเยอะๆตรงนี้ ก็จะช่วยระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวสภาพพื้นที่ของเรานะครับ ก็เนื่องจากว่าโครงการนะครับทำการปรับพื้นระดับของตัวพื้นที่โครงการเพิ่มนะครับ สังเกตจากแนวการถมดินนะครับตรงนี้เราถมขึ้นสูงประมาณเฉลี่ยประมาณ1.20 เมตรถึงด้านหน้าเนี่ย1.20 เมตรด้านหลังประมาณ1.60 เมตรนะครับตลอดทั้งแนวโครงการนะครับถ้ามอง ระดับเนี่ย ของตัวโครงการเราเองเนี่ยจะเห็นว่าตัวพื้นใหม่เนี่ยมีการถมปรับยกระดับขึ้นนะครับเนื่องจากพื้นเดิมตรงบริเวณนี้เป็นที่ต่ำ นะครับเป็นที่ต่ำนะครับผมก็ เราก็แก้ปัญหาโดยการปรับระดับถมดิน นะครับให้สูงกว่าระดับดินเดิมนะครับผมเพื่อให้ สามารถที่จะวางนะครับระบบระบายน้ำนะครับจากด้านในนะครับออกมาเชื่อมบริเวณด้านท่อตรงของเทศบาลตรงนี้เพื่อระบายน้ำออกด้านนอกนะครับให้เพียงพอนะครับก็จะ ไม่ทำให้เกิดสภาวะเรื่องน้ำ ระบายน้ำไม่ระบายในบริเวณโครงการของเราแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เราทำโครงการเนี่ย มีการวางแผนนะครับมีการ ตรวจสอบนะครับพื้นที่นะครับแล้วก็หาทางป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องน้ำนะครับตรงนี้ในโครงการนะครับก็อันนี้ลูกค้ามั่นใจได้นะครับว่า บริเวณนี้เนี่ยซื้อกับบ้านแล้วกับโครงการแล้วเนี่ย จะต้องหมดปัญหาในเรื่องของระบบเรื่องของน้ำ ไม่ระบายนะครับเรื่องของน้ำท่วมต่างๆนะครับตรงนี้ก็ทางเราดูแลนะครับให้ตลอดนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ เข้าไปชมบริเวณโครงการนะครับตัวนี้ นะครับก็ด้านขวามือนะครับ เป็นแนวที่กำลังสร้างเฟสแรกนะครับบ้านเดี่ยวนะครับ พื้นที่เริ่มต้นที่42ตารางวานะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำจอดรถได้2คัน นะครับ มีพื้นที่ด้านข้างบ้านนะครับไว้ทำประโยชน์เหลือๆเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ บริเวณนี้ก็เฟสแรกเราขึ้น8หลังนะครับทำ8หลังก็ตอนนี้หน้างานเนี่ย กำลังเตรียมงานเรื่องของงานรากฐานนะครับทำฐานแผ่ นะครับเตรียมเข้าแบบ footing นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำตอม่อนะครับเพื่อ วางรากฐานให้กับตัวบ้านให้แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยเราใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะครับเป็นวัสดุอุปกรณ์เกรดของ SCG นะครับผมแล้วก็ทีมงานที่ทำงานเนี่ยก็เป็นทีมงานที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีขั้นตอนการทำงานที่มาตรฐานนะครับผมนะครับทีมงานคุณภาพอีกทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับก็เราใส่ใจทุกขั้นตอนแล้วก็รายละเอียด นะครับก็เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับหน้างานนะครับก็เดี๋ยวไปดู ในเรื่องของ การทำงานดันรากฐานก่อนนะครับก็ให้ลูกค้าได้เห็นว่า วิธีการทำงานวัสดุอุปกรณ์การใช้และขั้นตอนต่างๆเป็นแบบไหนนะครับของตัวโครงการ นะครับเดี๋ยวพาเข้าไปชม กันนะครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับ ก็เรามีการทำเนี่ย ตัวฐานแผ่ตรงนี้นะครับเทขนาดเมตร20นะครับเมตร20นะครับฐานแผ่ขนาดเมตร20นะครับวางเข้าไปนะครับตามแนวนะครับตัวนี้รากฐานเข้าแบบเรียบร้อยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับก็เดี๋ยว ไปชม จุดอื่นกันต่อนะครับเรื่องนี้ นะครับก็ ตรงนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำนะครับจอดรถได้2คัน ครับอันนี้เป็นบริเวณ ตัวงานฐานแผ่ของเรานะครับด้านล่างนะครับตัวนี้ ก็หลังจากยกเสาเอกทำพิธียกเสาเอกเสาโทไปวัน ที่6นะครับก็นี้เราก็เริ่มงานรากฐานต่อเลย นะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้นะครับเป็นตัวแบบที่แกะออกแล้วนะครับหลังจากที่เทพื้นแล้วแกะออกแล้วก็จะสวยๆเรียบๆแบบนี้เลย นะครับ เรื่องแนวเสานะครับแนว ระดับของตัวบ้านต่างๆนะครับก็ มีการตรวจสอบนะครับชัดเจน นะครับ นี่นะฮะ ก็อาจจะร้อนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับก็นะฮะเป็นรากฐานของเราอันนี้แกะแบบเรียบร้อยแล้วขนาดของตัว footing ก็ 1.20 เมตรคูณ1.20 เมตรนะครับแบบนี้เลย นะครับ อันนี้เป็นแบบที่เทเรียบร้อยแล้วแล้วก็แกะแบบเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เลย นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับบริเวณนี้นะครับความลึกของตัว หลุมที่เราขุดไปอยู่ประมาณ1.20 เมตรนะครับ1เมตรถึง1เมตร20เซนติเมตรนะครับตัวนี้ นะครับหน้างานของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่าน นะครับไปชม ตัว งานเหล็กนะครับก่อนที่จะเทปูนนะครับก็อันนี้ผมพาชม ตัวโครงสร้างของตัวบ้านหลังที่มีการเข้าแบบแล้วก็ เทปูน ครอบเหล็กเป็น footing เรียบร้อยแล้วนะครับแกะแบบมาก็จะได้ตัวฐานแผ่ลักษณะนี้นะครับผมตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปชมหลังต่อไปที่ช่างกำลังทำงานอยู่ก็ จะมีเรื่องของการวางแบบการวางเหล็กด้านล่างให้ชมกัน นะครับ โอเค นะครับ สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็พาชมนะครับเดอะมาร์โคนี เมอริโต้นะครับ บ้านเดี่ยวนะครับทำเลนะครับใจกลางเมืองระยองอยู่โซนโขดหินระยองนะใกล้วัดโขดหินระยองนะครับผมก็ ตอนนี้พาชมงานรากฐานนะครับของตัวโครงการนะครับก็เริ่มเฟสแรกมี8หลัง นะครับผมก็ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมโครงการเราได้นะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปชมนะครับตอนนี้ถึงแล้วพาเดินมาถึงตรงจุดที่ เป็นงานเรื่องของโครงสร้างเหล็กนะครับที่ผูกแล้วก็วางไว้เพื่อรอที่จะเข้าแบบแล้วก็เทปูน นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมพร้อมกันนะครับว่า เป็นลักษณะไหนนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับแบบนี้เลยนะครับก็เมื่อสักครู่นะครับที่ให้ทุกท่าน ดูมาเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่ถูก เทปูนปิดไปแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้พามา อีกจุดหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เทปูนนะครับเป็นการวางโครง เหล็กนะครับตัว ตะกร้อที่ทำตัวเป็นฐานแผ่ไว้ด้านใน นะครับก็ตัวเหล็กโครงสร้างเนี่ย นะครับตัวด้านโครงสร้างของตัวเหล็กเองเนี่ยฮะ มีขนาดนะครับที่1เมตรนะครับตัวกว้าง1เมตรแล้วก็ตัวแบบ รวมแล้วเนี่ยเทปูนแล้วรวมแบบเนี่ยจะกว้างที่1.20 เมตรนะครับผมตัวนี้ตามแบบเลย นะครับ ก็ นะฮะก็ให้ดูโครงสร้างของเรานะครับตัวนี้ นะครับ center ของเสานะครับเห็นไหมฮะจะมีไม้ตอกอยู่ตรงนี้นะฮะก็ก่อนที่จะมีการวางตะกร้อลงไป แล้วก็วางตัวเสาเหล็กเสาลงไปเนี่ย เราจะมีการ ดิ่งนะครับแนวนะครับเพื่อให้ได้ center ของเสา นะครับอยู่ตรงกลางของแนว เสาพอดีนะครับเพื่อที่จะให้วางเหล็กแล้วก็สามารถให้ ตัวจุดกึ่งกลางนี้เป็นจุดรับแรงนะครับแนวดิ่ง นะครับทั้งหมดนะครับของเสาแต่ละต้นเนี่ย รับแรงตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะทำให้บ้านช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวบ้านด้วยนะครับตัวนี้สำคัญนะครับตรงนี้ต้องดู นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปชมจุดอื่นนะครับเพิ่มเติม โอเคประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวพาชม จุดนี้ต่อนะครับโอเคจะไกลนิดนึง อุ้ย ขัดนิดนึงนะครับอยู่หน้างานอาจจะขลุกขลักนิดนึง นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูจุดที่ นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ นะครับเดี๋ยวพาชมที่ เหล็กเสาของตัวนี้นะครับแล้วก็ เพิ่มเติมนะครับเรื่องของการวางรากฐานตัว footing ฐานแผ่เนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องของระดับ ระนาบทั้งแนวดิ่งและก็แนวนอนนะครับเพื่อให้ ได้ ความแข็งแรงของตัวบ้านนะครับในการรับน้ำหนักเนี่ยที่สม่ำเสมอและเท่ากัน ในแรงทั้งแนวดิ่งและก็แนวราบนะครับเพื่อบ้านที่แข็งแรงนะครับผมก็ อุปกรณ์นะครับจุดที่จะช่วยเสริมนะครับเรื่องของ ตัวแนวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวนี้ฮะลูกปูน เห็นไหมครับจะมีลูกปูนหนุน นะครับสี่มุมนะครับหนุนสี่มุม นะครับตรงนี้นะครับก็ช่วยในเรื่องหนึ่งของระดับของตัว footing ด้วยนะครับสองคือช่วยในเรื่องของ ทำให้เวลา เทปูนเข้าไปครับจะมีช่องว่างระหว่างเหล็กกับปูนอยู่ นะครับเพื่อให้ปูนน่ะ อมเรียกว่าอมเหล็กนะครับอมเหล็กให้มิดนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงให้ ตัวปูนกับตัวเหล็กเป็นกึ่งเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อให้สามารถช่วยกันในการรับแรงผสมผสานให้รับแรงได้เต็มที่นะครับตรงนี้สำคัญนะครับตัวนี้ก็ของเรา ก็ทีมงานเราก็ใส่ใจนะครับตัวนี้ แบบนี้เลยนะครับ ก็อันนี้ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับก็วันนี้โชคดีเลยหน้างานรถปูนเข้ามาพอดีนะเดี๋ยวจะมีการเทปูน นะครับโอเค ขลุกขลักนิดนึงนะครับเนื่องจากอยู่หน้างานสดๆเลยฮะแดดร้อนๆเลยแบบนี้เลยนะครับก็ ภาพอาจจะสั่นไหวตามมือนะครับตามมือนะครับเป็นระบบ แมนนวลนะครับผมโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็เดี๋ยวชมกัน สักเล็กน้อยนะครับต่อในเรื่องของ นะครับขั้นตอนของการเทปูนนะครับการเทปูนนะครับ ก็นี่ฮะเดี๋ยวอาจจะให้ทุกท่าน นะครับดูเรื่องของ ตัวงานนะครับ ที่เราตรวจสอบ footing เมื่อกี้ที่ลูกค้า อาจจะยังไม่ เนี่ยฮะอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบนะครับเป็นแบบที่เราใช้สำหรับการก่อสร้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะระบุเรียบร้อยนะว่า ตัวฐานแผ่ของเราเนี่ยมีขนาด กว้างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ฮะเป็นการออกแบบโดยวิศวกรนะครับที่ได้คุณภาพนะครับ ได้มาตรฐานนะครับก็จะบอกระบุหมดเลยนะครับว่าอย่างตัวนี้ก็จะบอกเลยว่า ตัวฐานแผ่ขนาดเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วก็เทปูนหนาที่เท่าไหร่ นะครับตอนนี้ก็ เราก็จะใช้แบบตัวนี้นะครับในการตรวจสอบ นะครับ อ้างอิงกับการทำงานหน้างานนะให้ตรงกับตัวแบบนะเพื่อให้ได้แบบบ้านที่ได้มาตรฐานนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ ก็ นะครับพาชมบรรยากาศกันนะครับเดอะมาร์โคนีเมอริโต้นะครับบ้านเดี่ยว นะครับ โขดหินนะครับ3ห้องนอน2น้ำราคาเบาๆนะครับก็ด้านหลังนะครับตอนนี้รถปูนมาแล้ว นะครับกำลังปั่นปูนอยู่นะครับเพื่อจะตัว เทตัว งานของตัว footing นะครับ ก็เดี๋ยวไว้โอกาส หน้านะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เอาเข้ามาอัปเดตหน้างานต่อเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมาชมหน้างานของเราต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิป ย้อนหลังนะครับที่การไลฟ์สดนี้ย้อนหลังก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ The Marconi Merito ด้วยนะครับก็เรามี บริการปรึกษาเรื่องของสินเชื่อนะครับดำเนินการเรื่องของเอกสารฟรีปรึกษาฟรีนะครับสามารถสอบถามเลยเพิ่มเติมได้ที่ 096-019-9692 แล้วก็ 093-396-2949 นะครับ2เบอร์เป็น ID Line นะครับสามารถแอดเข้ามาแล้วก็สอบถามเลยเพิ่มเติมได้เลยนะครับยินดีบริการนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ